สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับผม พาท่านผู้ชมมาแนะนำ รถยนต์ยี่ห้อ Isuzu Mu-X นะครับรุ่น Phantom Collection นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นรถ ค่ายของ Isuzu นะครับที่ออกมาล่าสุดเลยทีเดียวนะครับรถรุ่นนี้นะครับเป็นสีเทาแลมโบนะฮะ ล้อแม็กสีดำนะครับแล้วก็ มีชุดแต่งนะครับของคาโต้เสริมเข้ามานะครับพร้อมทั้งมือจับนะครับ สวยงามครับท่านผู้ชมครับ รถรุ่นนี้นะครับราคาทั้งหมดนะครับตัวนี้ตัวท็อปนะครับตัว 4 wheel 4x4 นะครับเครื่อง 3,000 cc นะครับราคา 1,650,000 บาทเศษนะครับ อันนี้นะครับให้เห็นรูปลักษณ์ภายนอกนะครับสวยงามนะครับพร้อมชุดแต่งเต็มเลยนะฮะของ ค่ายคาโต้นะฮะ ท้ายนะครับคันชนท้ายนะครับมีเสริม ชุดแต่งขึ้นมานะครับ นี่เลยครับรอบคันนะครับมีคิ้วกันศาสตร์นะครับล้อแม็กสีดำนะครับ20 นิ้วนะครับล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็น รถที่ ใช้กับครอบครัวได้เป็นอย่างดีนะครับ นี่นะครับ ชุดแต่งสวยครับท่านผู้ชมครับ นี่เลยครับ ให้เห็นกันชัดๆเลยนะฮะ Mu-X 3.0 4 wheel Phantom Collection นะฮะ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นพิเศษออกมาล่าสุดปี 2023 นะครับ เป็นรถที่สวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ รีวิวให้เห็นกันชัดๆเลยนะฮะสำหรับท่านใดที่มองหารถสไตล์นี้นะครับ PPV นะครับ รถครอบครัว 7 ที่นั่งนะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดูภายในนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ มีด้านนอกนะครับด้านท้ายนะครับสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ กับชุดแต่งเสริมนะครับสำหรับชุดแต่ง ท่านใดไม่อยากได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ก็สามารถคุยกับตัวแทนจำหน่ายหรือว่าเซลล์ได้นะครับ ชุดแต่งสวยงามนะครับไปดูภายในกันครับว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ข้างในก็สีดำนะครับเบาะสีดำนะครับ พวงมาลัยนะครับ สวยงามนะครับ ครบเซตเลยนะฮะ เกียร์ออโต้นะฮะ6 speed นะครับ แล้วก็มี four wheel drive มีช่องเก็บขนมนะครับ เก็บน้ำนะฮะ สวยงามครับ มีกล้อง ด้วยนะฮะ ภายในสีดำนะครับ สวยงามครับ เป็นเบาะคูแม็กนะฮะ เบาะคูแม็กนะครับ สวยงามครับ เบาะด้านหลังนะครับ กว้างขวางนะฮะ สามารถนั่งได้ถึง 7 ท่านนะฮะ เบาะพับได้นะครับ แล้วก็ เข้าไปแถว สุดท้ายนะฮะ นั่งสบายครับ กว้างขวางนะฮะ สวยงามครับรุ่นนี้นะครับ ท่านใดที่สนใจก็สามารถที่จะไปทดสอบได้นะครับ ที่ ตัวแทนจำหน่ายนะครับ นี่เห็นภาพชัดๆเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ สวยงามครับ Isuzu Mu-X Phantom Collection นะครับ มันจะมีรุ่น 1.9 ด้วยนะครับ รุ่นประหยัดนะครับ สไตล์เดียวกันนะครับ แล้วแต่ ท่านจะ ชอบแบบไหนนะครับ ราคาก็ต่างกันเยอะนะครับ ตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 1.1 ล้านเศษๆนะฮะ ตัวนี้นะครับ แต่เครื่องยนต์ 1.9 cc นะฮะ คลิปนี้นะครับ ขอแนะนำรถยนต์ Isuzu Mu-X Phantom Collection ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ